สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อยู่น้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะจ๊ะ วันนี้เอาใจลูกค้าวัยรุ่นสร้างตัวนิดนึงค่ะ วันนี้นะเอารีโวมาให้ 1 คันรถปี 2018 นะคะ คันนี้หน้ามาแบบสวยๆเลยนะ กระจังหน้านะจ๊ะเป็นสีดำด้านโลโก้ที่เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาว คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เองเลยว่าอยากได้กระทะผ่าอยากได้เพลาลอย อยากได้ตู้ทึบหรือว่าอยากได้คอกเดี๋ยวเนเน่จะพาชมรอบคันนะคะ ว่าคันนี้สวยงามขนาดไหนอะให้เริ่มตั้งแต่ตาไฟก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะ ตาไฟแบบฮาโลเจนโคมไฟแบบ multi-reflector นะคะ และล้อด้านข้างมาดูกันที่ด้านข้างกันหน่อยดีกว่าคันนี้นะคะล้อหน้าจะได้เป็นล้อกระทะนะคะ เดิมจากโรงงาน ยางนะคะ เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เครื่องยนต์ 2.8 เครื่องยนต์ใหญ่ของ Toyota เลยนะ ฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่รอบคันนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วที่จับที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียม และอย่างที่เนเน่บอกค่ะคันนี้นะคะ เอามาเป็นตอนเดียวเปล่า ลูกค้าอยากได้เป็นคอกหรือว่าอยากได้ตู้ทึบนะคะ ใช้งานแบบไหนใช้งานประเภทไหนนะคะ สามารถเลือกได้ตามที่ลูกค้าใช้งานได้เลย เอาที่ตัวเองใช้งานได้เลยนะคะ และล้อหลังตรงนี้คันนี้ได้เป็นกระทะมานะคะล้อกระทะเดิมจากโรงงาน ลูกค้าอยากได้เป็นอะไรกระทะผ่าหรือว่าเพลาลอยนะคะ ให้โทรมาแจ้งกับเนเน่ได้เลยนะ จองวันนี้สามารถเลือกใส่เองได้เลยนะคะ ว่าอยากใส่เป็นอะไร เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปเปิดห้องเครื่องนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ชมค่ะ มาดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องเป็นยังไงสวยหรือเปล่านะคะ อุ๊ย แน่นค่ะ เปิดแล้ว เอามันเปิดแล้วจริงๆด้วยล่ะ มันดังกึกแล้ว อ่ะ คานหน้านะคะ เดิมๆไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ลูกค้าจ๋าและคันนี้นะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ ถอดออกไปล้างก่อนนะเน่ๆมาไม่ทันทีม QC เนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ให้เห็นแบบว่าเดิมๆด้านในเลยนะ ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ รอยอาร์คยังอยู่รอยมาร์กยังอยู่นะคะ แบตเตอรี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ให้รีบโทรเข้ามาเลย วันนี้เปิดโปรจองแค่100 เดียวเท่านั้นนะคะ เปิดโปรจองแค่100 บาทเท่านั้น อยากได้ให้รีบทักรีบโทรเข้ามาวันนี้เน่ๆขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้คิดถึงเน่ๆนะจ๊ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ